สบายดีท่านสบายดีข้าพเจ้าทุกไซปีศาจเพชรเมืองลาวเป็น ซี อี โอ ของ PML สองศูนย์ศูนย์ เป็นที่ปรึกษาของบริษัทโกลด์ไดมอนด์สำนักงานหลักสองปักเสทุกท่านเนาะวันนี้ข้าพเจ้ามาแจ้งข่าวให้ทุกท่านได้ทราบเนาะโดยเฉพาะทีมงานของผู้นำของระบบ ขับเคลื่อนทิพย์อัจฉริยะของ สาม เอส เอ็ม พี Academy ทุกท่านเนาะแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนองค์กรเนาะอัจฉริยะที่สร้างองค์กรสร้างทีมช่วยเหลือองค์กรจากบ่ฮู้หยังจนสร้างทีมให้เติบโตทุกท่านให้มีระบบการปั่นทุกขั้นทุกตอน เนาะตอนนี้เนี่ยคือคิวงานเฮาทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นต้นเดือนของเดือนสิบสอง ของปีสองพันยี่สิบสองแล้วก็เป็นท้ายปีของปีนี้ ซึ่งเฮาก็เตรียมโตทุกท่านตัวนี้เตรียมโตเตรียมงานเตรียมทุกอย่างแหละเพราะว่า อ่าพร้อมลุยงานเนาะเปิดตลาดเต็มที่แล้วก็ซอยเหลือทีมงานให้เติบโตเต็มที่ตามระบบโรงเรียนของเฮาฉะนั้นข้าพเจ้ามื้อแลงท่านเนาะมื้อแลงเฮามีนัดคุยกันก็คือ นัดคุยกันวางงาน วางงานเคลียร์คิวงานต่างๆเพราะว่าคิวงานเดือนสิบสองข้าพเจ้าเต็ม คิวเต็มทุกท่านตั้งแต่ ทุกมื้อเนาะทุกมื้อทุกมื้อเต็มเลยทุกท่านเนาะฉะนั้นที่ข้าพเจ้าได้ส่งลงให้ทุกท่านเห็นนั่นแหละ ให้ทุกท่านได้เบิ่งเนาะว่าหลายๆคนอาจสินั่งถ่าข้าพเจ้านั่งถ่าอาจารย์ส่งมาหามาซอยนี่ โอ้ อาจจะเป็นไปได้ยากทุกท่านเด้อบอกก่อนเพราะว่าข้าพเจ้าคิวงานเต็มและปีหน้า ปีสองพัน ยี่สิบสามนี่คิวงานข้าพเจ้าอาจจะเต็มตั้งแต่เดือนที่หนึ่งถึงเดือนสิบสองก็ได้ฉะนั้นแต่ว่าตอนนี้ข้าพเจ้าบ่ทันได้รับคิวเพราะว่าหยังเพราะว่าต้องการให้มันจบภายในเดือนสิบสองนี่ก่อน ถ้าคิวงานจบภายในเดือนสิบสองนี่แล้วเนาะต้นต้นปีหน้าก็คือข้าพเจ้าจะมาวางแผนออกตารางเนาะ ออกตารางกับผู้นำกับผู้นำ ซี อี โอ ของระบบโรงเรียนหรือว่า ซี อี โอ ของปีหนึ่งสองห้านี้ทุกท่านของของเฮานี่เนาะเพื่อหยัง เพื่อให้แต่ละท่านนี้ ได้มาเข้าใจบทบาทหน้าที่เจ้าของได้มาเข้าใจหน้าเวียกหน้างานของเจ้าของได้มาเข้าใจว่าอันใดควรเฮ็ดอันใดบ่ควรเฮ็ดได้มาเข้าใจทุกขั้นทุกตอนที่เฮาจะขับเคลื่อนไป ฉะนั้นข้าพเจ้าก็เลย มาวางงานวางแผน เนาะแล้วก็จะออกตารางฉะนั้นมื้อแลงเฮาเคลียร์กันว่าเออคิวงานเป็นจังไดแล้วเฮาจะวางแผนในการปั้น ซี อี โอ นี่จังไดแล้วก็ปั้น ให้ ซี อี โอ เนี่ยกลายเป็นวิชาการจังไดเพราะว่าสินค้าปัจจุบันเฮาเล่นสินค้าสองกลุ่มเนาะหลักๆจะเป็นกลุ่มสุขภาพกับกลุ่มการเกษตร คู่มือนี่การเกษตรโดยเฉพาะมันปุ๋ยกาเหือใบแดงที่เฮากำลังเฮ็ดการตลาดนี่กำลัง work และกำลังไปดี และค่อนข้างว่าจะไปดีตลอดไปทุกท่านข้าพเจ้าเชื่อมั่นแนวนั้นก็เลยว่าตอนนี้เฮ็ดงานม่วนมากเฮ็ดงานสนุกสนาน <laughs> สุดยอดหลายทุกท่านเนาะเออตอนนี้ข้าพเจ้าก็กำลังเดินทางไปรับรับเสื้อ ผู้นำ วี ไอ พี ทุกท่านเนาะเสื้อผู้นำ วี ไอ พี มาห้าสิบแปดโต ที่ข้าพเจ้าไปรับเพื่อหยังเพื่อเขาจะมาให้กับ ผู้นำของเฮาที่จะเฮ็ดกิจกรรม เป็นคอร์ส โอ พี พี วี ไอ พี ลงแพ ทุกท่านลงแพ เนาะอยู่ปักเสนี่แหละในวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดทุกท่านเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บรรยากาศไปเอาของไปจะได้แล้วก็เสือมาจะได้ให้ทุกท่านได้ติดตามชมกันได้เลยก็แล้วกัน
โอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอบงานให้ท่าน เอ็ม ซี เขาเลย เอ็ม ซี เลยจัดการเลย เอ็ม ซี เนาะสวัสดีท่านสวัสดีเนาะตอนนี้เฮามาประชุม <laughs> ยูเนียยูเนียเขามาเขาถ่าประชุมกันอยู่เป็นสายอยู่เนาะเพราะว่าเขามีนัดประชุมกันเรื่องการเคลียร์งาน เออเรื่องการเคลียร์งานต่างๆอืม เรื่องการเคลียร์งานเขาจะประชุม องค์กรเนาะประชุมเรื่องราวของการอ่าคิวงานต่างๆที่เขาจะจัดกันภายในเดือนสิบสองแล้วก็ปีหน้าเนาะแล้วก็วางคิวงานแต่ละคิวที่เอาผู้นำต่างๆของพวกเราได้มาพบเจอกันทุกท่านเนาะอันนี้คือกำลังดึงคิวงานเข้ามาอยู่ เนาะถือว่าละเอียดหมดเลยเดี๋ยวตอนสุดท้ายสิสรุปให้ฟังว่าเป็นจังไดตอนนี้ยังอยู่เงียกันอยู่
ประสบผลสำเร็จสิ่งที่เพิ่นปรารถนาเนาะแล้วก็ ยืนยงคงตัวไปนำกันว่าซั่นซะเนาะสู้ๆไปนำกันเนาะขอขอบใจอีกเทื่อนึงนะถือว่าเป็น
กำลังประชุมผู้นำท่านกำลังประชุมผู้นำ
อ่าเรื่องราวที่ดีเนาะอ่าปัจจุบันนี้ก็คือ
บรรยากาศประชุมผู้นำเนาะ อ่า
ทีมของเฮาก็คือคณะของเฮาเนาะ
อ่าผู้นำซี อี โอ ของปีหนึ่งสองห้าเนาะเตรียมตัว
เป็นข่าวดีเนาะแล้วก็เฮาก็เป็นคณะที่โชคดีเนาะมีที่ปรึกษาและมีผู้บริหารคืออาจารย์ธงว่าซั่นซะ
นี่ อ่าประชุมผู้นำวางแผนงานปีหน้าวางแผนงาน กิจกรรมต่างๆสุดยอดหลายท่าน
เนาะคืออาจารย์ เพิ่นเว้าได้เนาะเพิ่นท่าน ขึ้นกับบารมีอีหลีเด้อทุกท่านเด้อเฮ็ดเวียกโอ้คักๆๆๆเจ้าเนาะมันมันไปแบบ แบบเครือเลยนะ ไปทางไหนดิไปแบบแบบเครือเลยว่าซั่นเนาะฉะนั้นถือว่าคักอลังการเนาะฉะนั้นเฮาจะติดพันติดแหน่เนาะ ไปตามเพิ่นก๊อปปี้เพิ่นเนาะลุยไปกับเพิ่นเนาะก็อย่าลืมก็แล้วกันทุกท่านเนาะงานของเฮาเนาะอ่าสำหรับอ่า ซี อี โอ เนาะสำหรับ ซี อี โอ ทางอ่า เพชรจำพรเนาะอ่าก็สามารถ รวบรวมคนมาได้เด้อรวบรวมคนมาได้ก็มีค่าเช่นเดียวกันเนาะทุกท่านเนาะ ซี อี โอ ทางจำพรเนาะทางไอเล็กเนาะอ่าสรุปยอดออเดอร์บัตรเด้อไอเด้อ บัตรมาเพิ่มเพิ่มเติมเนาะก็คืออ่ามืองานของเฮา
เพชรนะ เพชรจำพรนั่นรถตู้ก็ได้เด้อเดี๋ยวส่งเสริมให้
โดยสำหรับวันที่สิบแปดดิ
เออ
รถตู้หันได้เนาะ วันที่สิบแปดเด้อไอแรกวันที่สิบแปด อ่าก็ถือว่า สำรถตู้น่าจะได้เนาะรถตู้มาลุยสิ่งที่สำคัญนี่มานี่ก็คือทีมงานนี่ก็คือชาวเกษตรเฮาสิได้อ่า Power Green เนาะ Power Green ขวดขวดน้อยคนละขวด เพิ่นให้หมดทุกคนมาซะเนาะเพื่อได้ไปทดลองแล้วก็ไปตีตลาดเนาะถือว่า ใหญ่ใหญ่ใหญ่แน่นอนมาเอาวีซ่าเด้อนำอาจารย์ธงเนาะทางอ่าไอแลกเนาะอ่าเพิ่มเพิ่มเติมทางนั้นดูใกล้เฮาแน่ว่าซั่นซะเนาะฉะนั้นเฮาปรึกษากันทางออนไลน์นี่แหละว่าซั่นซะเนาะ อัน อันนี้เว้าเรื่องการที่เพิ่นว่างานเนาะงานงานของเฮาเนาะฉะนั้น มื้อวันที่สิบเนาะสิบ สิบเอ็ดนี่ก็คือ แนวอ่าไอ้แรงหันก็จองมาได้เด้อไอ้แรงเด้อ เพิ่มเพิ่มเติมมาซั่นซะจองมาได้แล้วก็ถือยอดมาได้ไอ้แรงถือยอดมาได้ ถ้าถ้าว่ามีเนาะถือยอดมาเนาะก็สิได้เงินสนับสนุนของ ซี อี โอ เช่นเดียวกันเนาะอ่าสำหรับไอ้แรงเด้อ โอเคเนาะไอ้แรงไอ้แรงยังอยู่อยู่ติ